พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้โต๊ะอาหาร Welling นะครับ ตัวนี้ยาวเมตรแปดสิบเลยนะครับ ยาวมากนะครับ โต๊ะตัวนี้ยาวกว่าโต๊ะตัวอื่นเลยนะครับ ยาวเมตรแปดสิบหน้าโต๊ะสวยงามนะครับ แล้วก็ความลึกถึง เก้าสิบ เซนเลยนะครับ เก้าอี้มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ เก้าอี้เป็นไม้ผสมผ้านะครับ เก้าอี้เราจะวางแบบ สอง สอง แล้วก็หัวท้าย หรือจะวางสับสาม สาม ก็ได้นะครับ เพราะโต๊ะตัวนี้ยาวจริงๆนะครับผมครับ แล้วก็หน้าโต๊ะแข็งแรงนะครับผม ไม้วีเนียร์นะครับ ขาเป็นขาไม้ยางพารานะครับผมครับ ลองดูได้นะครับ ขาดีไซน์สวยนะครับ เป็นเอียงออกมาเฉียงออกมานะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ ส่วนเก้าอี้นะครับ ลองดูแบบนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ พนักพิงก็เป็นผ้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโครงไม้นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ แข็งแรงนะครับ ส่วนขาเก้าอี้ครับ ทางร้านเราก็ยังติดพรมให้อีกด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาใช้งานนะครับ ลากไปลากมา มันจะไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ขาเก้าอี้ไม่แตกหักง่ายนะครับ อีกอย่างนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือพื้นบ้านลูกค้าจะไม่เป็นรอยด้วยนะครับ ชุดอาหารชุด Welling ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หากลูกค้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามทาง inbox ได้ เรามีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ